สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผม Thai Marine นะครับผม Thai Marine Thai Marine <laughs> วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่อง 18 แรงม้า 2 จังหวะนะครับ หางสั้น 17 นิ้วให้ลูกค้าจากบุรีรัมย์ ลูกค้านะครับ จะขับรถมาจากบุรีรัมย์เพื่อมาหาผมและอยากเจอผมนะครับผมเพื่อให้ผมสอนการใช้งานเครื่องเรือ โอ้โหผมเคารพและศรัทธาในตัวพี่มาก แต่ไม่เป็นไรครับ เมื่อคืนผมก็คุยและอธิบายกับแกแบบ หลายรายการหลายอย่างนะครับ เป็นลูกค้าผมจริงๆเท่านั้นแหละครับ จะรู้ว่าผมดูแลคุณแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ อาจจะซีเรียสอาจจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะอยากให้ความรู้พี่เขา ตกลงพี่เขาไม่มาแล้วนะครับ ผมบอกพี่ค่าส่ง500อย่ามาเลย เดี๋ยวผมทำคลิปวิดีโอมีรายละเอียดเป็นตัวหนังสือส่งให้พี่ทางไลน์นะครับผมพี่ใช้งานได้แน่นอนเพราะลูกค้าผม 100% มือใหม่ทั้งนั้นครับคุยกับผม 2-3 รอบหายแล้ว โอ้ยล่าสุดไปเห็น ขับเรือจะบินอยู่แล้วครับ แต่ละคน <laughs> ให้ความรู้วิธีการที่ถูกต้อง เพื่อนทำตามผมใช้งานได้จริงแน่นอนครับผม มาเลยครับ มาแกะเครื่องให้พี่จากบุรีรัมย์นะครับ ผมดูก่อนนะครับผม นี่นะครับ ผมแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ผมจะได้อุปกรณ์ของแถมตามนี้นะครับ ผม ชุดลูกบีบสายน้ำมันนะครับแจ็คตัวนี้ใช้ตัวเดียวกับยามาฮ่านะครับ ผมถ้าสายอนาคตเสียหายนะครับสั่งของยามาฮ่ามาใส่ได้เลยนะครับพี่ อุปกรณ์สำคัญต่างๆ จะอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือยางใบพัดปั๊มน้ำนะครับ ที่แกะยางใบพัดปั๊มน้ำออกมาแล้วถ่ายรูปนะครับ หน้าหลังนะครับ หรือมีตัวเลขรหัสอะไรก็ถ่ายไว้ด้วยนะครับ ผมตัวนี้ก็ใช้ตัวเดียวกับยามาฮ่าเหมือนกันนะครับ สามารถสั่งซื้อในแอปนะครับออนไลน์ได้เลยค้นหาแบบรูปภาพนะครับ ผมไม่ว่าจะหัวเทียนนะครับ หัวเทียนจริงๆแล้วนะครับ สามารถเทียบกับมอเตอร์ไซค์บ้านเราได้เลยนะครับ ผมอะไรทุกอย่างเป็นระบบ manual รุ่นเก่าอยู่ครับ อย่างเช่นเรื่องน้ำมันก็เป็นระบบคาบูดูดขึ้น อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้ผ้าปั๊มดูดขึ้นเป็นปกติ ยังไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ระบบเครื่องเรือตัวนี้ครับผมคาบูเหมือนรถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ สามารถล้างคาบูเองนะเทคนิคง่ายๆนะครับ คือถอดแบบไหนใส่แบบนั้นนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยศึกษาหาความรู้ไปด้วยใน YouTube ใน Google มีให้ดูมีให้ศึกษาครับ ถ้าไม่เข้าใจจริงๆ ก็ทักมาถามผมในไลน์ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ตอบจะรีบตอบกลับ ถ้าไม่รับโทรศัพท์จะรีบโทรกลับนะครับผมดูแลถึงแน่นอน เดี๋ยวลองดูว่าผมจะดูแลคุณแบบไหนนะครับอุปกรณ์นะ ถังน้ำมันนะครับที่แถมไปนะครับ จะเป็นงานตัวอย่างดีให้นะครับ ผม บอกระดับน้ำมันตรงนี้นะครับ บอกระดับน้ำมันนะครับ แจ็คน้ำมันเสียบเข้าตรงนี้ตรงลูกบีบนะครับ ผมจะมีลูกศรบอกไหนออกจากถังน้ำมันแล้วไปเข้าเครื่องนะครับ ผมแล้วเวลาพี่ใช้งานพี่ก็ต้องคลายวาล์วทองเหลืองนี้ด้วยนะครับ ถังนี้จะขนาด 24 ลิตรใช่ไหมครับพี่ ช่วงแรกช่วง run-in นะครับ ผมอยากให้ผสมออโตลูปหนา ไว้ก่อนนะครับ อัตราส่วนเบนซิน 30 ลิตร ต่อออโตลูป 1 ลิตรนะครับผม ในถังนี้พี่เติมไป 15 ลิตรก็ได้นะครับผม 15 ลิตรเบนซินนะครับ พี่ก็เติมออโตลูปนะครับผมไปครึ่งกระปุกก็ได้ครับ ครึ่งกระปุกก็ 500 ซีซีนะครับ1ลิตร 1,000 ซีซีใช่ไหมครับพี่ก็เติมไป 500 ซีซีนะครับ ก็เท่ากับเบนซิน 30 ลิตร ต่อออโตลูป 1 ลิตรก็ถ้าเบนซินไม่ถึงก็หารทอนลงไปนะครับ ช่วงแรกช่วง run-in อยากให้ใช้อัตราส่วนนี้ก่อนนะครับ 10 ชั่วโมง พอพ้น 10 ชั่วโมงไปแล้วนะครับ อัตราส่วนน้ำมันเบนซินจะเป็นเบนซิน 40 ลิตรนะครับ ต่อออโตลูป 1 ลิตรนะครับ ถ้าน้ำมันเบนซิน 20 ลิตร พี่ก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งเหมือนกันครับผม 500 ซีซีนะครับ เรื่องการผสมน้ำมันออโตลูปสำคัญนะครับผม พี่ต้องใช้ออโตลูปนะครับที่เป็นของเรือเท่านั้น ไม่แนะนำให้ใช้ของมอเตอร์ไซค์นะครับผม เพราะว่าความละเอียดของตัวน้ำมันนะครับ ของเรือจะมีความละเอียดสูงกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับพี่นี่ครับมันจะเขียนว่าเกรด marine ยี่ห้ออะไรใช้ได้หมดขอเป็นเกรด marine ใช้กับเรือโดยเฉพาะนะครับ ตอนนี้จะเป็นน้ำมันของบริษัทซูซูกินะครับผม สนับสนุนจากซูซูกิมารีนภูเก็ตนะครับผมขอบคุณครับบอสผมก็เอามาแจกให้ลูกค้านะครับผมนี่นะครับผมก็สามารถทักไปซื้อกับเขาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมผสมออโตลูปเรียบร้อยใช่ไหมครับเวลาพี่ใช้เรือช่วง run-in นะครับ แนะนำให้เร่งคันเร่ง 50 ถึง 70% ของคันเร่งนะครับ ขับเรื่อยๆในน้ำนะครับพี่การ run-in นะครับ ผมไม่แนะนำให้เอาถังใบเล็ก ๆ นะครับมาใส่น้ำแล้วสตาร์ทในถังอย่างนั้นผมไม่แนะนำผมอยากให้พี่ใช้จริง ผมอยากให้พี่ใช้จริงนะครับ ในสายน้ำมากกว่านะครับ การ run-in นะครับ run-in เสร็จแล้วนะครับ สำคัญนะครับพี่น้ำโชว์ท้ายเรือนะครับ น้ำโชว์ท้ายเรือจะมีรูออกท้ายเรือนะครับ ให้พี่สังเกตดูน้ำตลอดนะครับ จอดเรือก็ดูน้ำเช็คดูด้วยว่าเครื่องเราผิดปกติไหมน้ำออกไหมถ้าน้ำออกปกติ ก็ถือว่าเครื่องยนต์โอเคนะครับผมสำคัญคือหนึ่งนะครับ อย่าลืมผสมออโตลูปสองน้ำโชว์เครื่องสำคัญครับ และเวลาที่ไปลงน้ำแล้วใช่ไหมครับ ลูกค้ามือใหม่โดนกันมาเยอะแล้ว ลงน้ำตื้นไม่รู้ตัว ผมแนะนำนะครับ ขอให้ลงน้ำประมาณหน้าขาเครื่องของเรานะครับ หางมันจะจุ่มลงไปลึกพี่ถ้าตื้นๆมันโดนหินโดนทรายโดนโคลนนะครับ ผมมันจะดูดเข้าเครื่องหมดระบบหล่อเย็น ตันหมดครับผม อย่างน้อยหน้าขาหรือเอวขึ้นไปครับ จะเป็นระยะที่ปลอดภัยนะครับ ผม นี่ขับไปเรื่อยๆในน้ำนะครับ ผม ใช้งานปกติครับผมถ้าเกิดมีปัญหาตรงไหนก็ติดต่อทางไลน์ผมได้เลยนะแล้วหลังจากเราใช้งานเสร็จใช่ไหมครับพี่ เครื่อง2จังหวะเนี่ยครับน้ำมันเบนซินมันระเหยได้แต่ออโต้ลูปมันระเหยไม่ได้ใช่ไหมครับเวลาพี่คิดว่าพี่จะไม่ได้เล่นหรือเก็บเรือทุกครั้งนะครับให้พี่สตาร์ทอยู่ในน้ำก่อนขึ้นเทรลเลอร์นะครับเรือก่อนเก็บเรือนะครับให้สตาร์ทอยู่ในน้ำนะครับแล้วดึงปลั๊กน้ำมันจากเครื่องออกเลยนะดึงปลั๊กน้ำมันออกเลยครับแล้วพี่ก็เร่งช่วยนิดนึงนะครับให้น้ำมันมันหมดในคาบูไปเองเลยนะครับผม ถ้าหมดไปเองแบบนี้นะครับคาบูพี่จะไม่ตันสายน้ำมันพี่จะไม่ตันนะครับจะไม่มีเมือกเหนียวอะไรครั้งต่อไปพี่สามารถ มาใช้งานได้แบบง่ายๆเลยนะครับบางทีออโต้ลูปนะครับถ้าเราไม่ไล่แบบนี้มันจะเป็นเหนียวนะครับติดตามนมหนูรูต่างๆรูเล็กรูน้อยนะครับสายน้ำมันนะครับผมมันทำให้อุดตันก็สตาร์ทยากอีกนะครับพอสตาร์ทติดนะครับมันยังไม่ละลายใช่ไหมครับลงไปในน้ำอาการมันก็อึกอึกอักอักอย่างเงี้ยครับมือใหม่ก็จะเกิดความตกใจนะครับผมจะตกใจนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเล่นเสร็จแล้วนะครับก็ไล่น้ำมันให้เครื่องดับไปเองเลยครับแบบนี้ที่จะเก็บเป็นเดือน2เดือนก็ไม่มีปัญหานะครับผม ก่อนเล่นเรือนะครับก่อนลงน้ำก็ควรสตาร์ทนะครับให้มันมีเสียงอาการว่าเครื่องติดแล้วก่อนนะครับเซ็ตเครื่องก่อนลงน้ำตลอดนะครับผมสารเคลือบต่างๆสามารถฉีดเข้าไปได้เลยในกรณีลงทะเลลงน้ำจืดก็ฉีดเข้าไปได้เลยเหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะครับลองไปดูวิธีการนะครับผมหลังเก็บก็ล้างทำความสะอาดเครื่องด้วยนะครับลงน้ำเค็มขึ้นมาจากน้ำเค็มนี่ต้องไล่น้ำนะครับไล่น้ำจืดนะเขาเรียกนะครับเพราะในระบบหล่อเย็นเนี่ยจะมีน้ำเค็มนะครับเข้าไปอยู่นะพี่ไล่น้ำจืดก่อนสัก5 นาที10 นาทีนะครับแล้วก็ไล่น้ำมันให้หมดคาบูแบบนี้ก็เก็บได้เหมือนกันล้างทำความสะอาดฉีดสารกันสนิมนะครับสารเคลือบต่างๆเข้าไปนี่เก็บไว้ได้ยาวเลยนะครับถ้าพี่ดูแลรักษาแบบนี้นะครับผมพี่ใช้งานยาวแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องจีนเครื่องญี่ปุ่นดูแลเหมือนกันครับพี่เล่นมาหมดแล้วครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเรียกรถมาให้พี่ก่อน <laughs> วันนี้อยากทำคลิปให้ครับก็เลยอาจจะช้านิดนึงนะครับผมอยากทำคลิปให้พี่ได้ดูนะครับผมติดขัดตรงไหนนะครับทักไลน์มาได้เลยนะครับ เครื่องอาการเป็นแบบไหนถ่ายวิดีโอมาเดี๋ยวผมช่วยประเมินนะครับผมสินค้าของทางร้านผมนะครับรับประกัน1 ปีนะครับ และรับประกันอีกหนึ่งอย่างส่งไปนะครับขนส่งนะครับตามแตกหักเสียหายผมเปลี่ยนเครื่องหรือเปลี่ยนอุปกรณ์ที่แตกหักเสียหายให้ทันทีนะครับขอแค่พี่ตั้งกล้องวิดีโอแบบผมนี้นะครับเราไม่ต้องมาทะเลาะกันเลยไม่ต้องมาอะไรกันให้ยุ่งยากเปิดวิดีโออ้าวฝาแตกเปลี่ยนให้เลยแค่นี้จบครับผม ลองคบกับผมเป็นเพื่อนดูนะว่าผมจะดูแลคุณแบบไหนนะครับผมแล้วคุณจะรู้ว่าเครื่องจีนถ้าเราดูแลรักษาเครื่องเป็นนะครับก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ไว้ด้วยครับสวัสดีครับผม โยโย่
闇雲に探してた世界幻。